เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีพระราชทานพระวโรกาสให้เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยเฝ้าในโอกาสเข้ารับหน้าที่ วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบห้านาทีสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จออกณชั้น สิบเอ็ด อาคารอัครราชกุมารีโรงพยาบาลจุฬาภรณ์พระราชทานพระวโรกาสให้นายจางเจี้ยนเว่ยเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยเฝ้าในโอกาสเข้ารับหน้าที่เป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย ทางนี้ประเทศไทยและประเทศจีนมีสายสัมพันธ์อันใกล้ชิดตั้งแต่ระดับประชาชนจนถึงระดับพระราชวงศ์อันยังประโยชน์ซึ่งกันและกันมาอย่างยาวนาน ซึ่งพระกรณียกิจของสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีมีส่วนสำคัญในการกระชับไมตรีจิตมิตรภาพของทั้งสองประเทศให้เพิ่มพูนอย่างต่อเนื่องตลอดช่วงทศวรรษที่ผ่านมาทรงใช้การจัดงานแสดงดนตรีและวัฒนธรรมสายสัมพันธ์สองแผ่นดินเป็นตัวเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น โดยทรงมุ่งมั่นฝึกฝนกู่เจิงซึ่งเป็นเครื่องดนตรีจีนเพื่อร่วมแสดงกับศิลปินชาวจีนณสาธารณรัฐประชาชนจีน จนได้รับการยอมรับและชื่นชมในพระอัจฉริยภาพอย่างกว้างขวาง นอกจากนี้โปรดให้สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ร่วมกับองค์กรและสถาบันการศึกษาชั้นนำของจีนในการแลกเปลี่ยนทางบุคลากรและการพัฒนาด้านวิทยาศาสตร์วิจัยเทคโนโลยีและการแพทย์ให้ก้าวหน้ามั่นคงเป็นประโยชน์กับประชาชนทั้งสองฝ่ายมาจนถึงปัจจุบัน ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงปิดค่ายพัฒนาสมาชิก To Be Number One สู่ความเป็นหนึ่งรุ่นที่ สามสิบสาม และพระราชทานกิตติบัตรแก่สมาชิกค่าย วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบสี่นาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปเดอะพายรีสอร์ทจังหวัดปทุมธานีทรงปิดค่ายพัฒนาสมาชิก To Be Number One สู่ความเป็นหนึ่งหรือ To Be Number One Camp รุ่นที่ สามสิบสาม To Be Number One Camp เป็นกิจกรรมภายใต้โครงการ To Be Number One ในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีจัดต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ปีละสองครั้งช่วงปิดภาคการศึกษาเพื่อให้โอกาสและทางเลือกแก่เด็กและเยาวชนในการพัฒนาทักษะทางด้านร่างกายอารมณ์จิตใจและสังคมใช้กระบวนการกลุ่มเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงจากภายใน ในการนี้พระราชทานเกียรติบัตรแก่สมาชิก To be Number One Camp รุ่นที่ สามสิบสาม ใช้การจัดสรรโควต้าให้แก่สมาชิก To be Number One อายุระหว่าง สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด ปีทั่วประเทศเข้าร่วม ระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน ห้าร้อย คน เป็นสมาชิก To be Number One จากกรุงเทพมหานคร ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออก ภาคใต้ รวมถึงพี่เลี้ยงพิเศษใหม่ แล้วทอดพระเนตรวีดิทัศน์ประมวลภาพกิจกรรมใน To be Number One Camp รุ่นที่ สามสิบสาม เช่น การเรียนว่ายน้ำ กิจกรรมพัฒนา อี คิว การพัฒนาบุคลิกภาพวัยรุ่น การเรียนรำวง และกิจกรรม Outdoor สมาชิกยังได้รับการถ่ายทอดความรู้และพัฒนาทักษะจากวิทยากรที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านและเป็นไอดอล โดย To be Number One Camp คาดหวังให้เกิดการพัฒนาพฤติกรรมและทักษะ โดยเฉพาะเรื่องการเป็นแกนนำ รวมทั้งพัฒนาความสามารถในกิจกรรมสร้างสรรค์ เช่น การแสดง การเต้น การร้องเพลง การเล่นกีฬา นำไปต่อยอดในอนาคตได้ สมาชิกได้ร่วมกันแสดงความสามารถถวายให้ทอดพระเนตรด้วย ทรงฟังการกราบทูลรายงานของผู้แทนสมาชิกถึงความรู้สึกในการเข้ามาเป็นสมาชิก To be Number One และเข้าร่วม To be Number One Camp รุ่นที่ สามสิบสาม ที่ช่วยสร้างความมั่นใจได้รับการพัฒนาศักยภาพในตนเอง เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เพื่อนใหม่ๆ จากต่างภูมิภาค จนมาเป็นครอบครัวเดียวกัน คือครอบครัว To be Number One และสมาชิกได้ร่วมกันกล่าวคำปฏิญาณตนและร้องเพลง รักพ่อไม่มีวันพอเพียง เพลงรักเมื่อพร้อม และเพลงเป็นหนึ่งไม่พึ่งยา ในการนี้พระราชทานพระดำรัสแก่สมาชิก To be Number One Camp รุ่นที่ สามสิบสาม
พวกเรารัก To Be Number One Camp ของพวกเราก็อยากจะฝากไว้ว่าให้เก็บความทรงจำความรู้สึกและบรรยากาศของการอยู่ร่วมกันในครั้งนี้เอาไว้ ความรักใคร่ผูกพันมิตรภาพที่เหมือนเป็นเพื่อนเหมือนพี่เหมือนน้องจนกลายเป็นครอบครัวเดียวกัน สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่จะทำให้เกิดขึ้นง่ายๆภายใน ห้าหกวัน แต่เมื่อผ่านมา สามสิบสาม รุ่น ทุกคนยืนยันว่าเป็นเหมือนกันหมด ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี เป็นความรู้สึกที่ดีๆ ที่มีต่อกันในวันนี้ ก็ขอให้เก็บไว้เพื่อวันข้างหน้า จะได้ช่วยกันทำสิ่งที่ดีๆ เพื่อช่วยเหลือผู้อื่น และช่วยพัฒนาสังคมของเราให้ดียิ่งขึ้นต่อไป
ทั้งนี้จากการติดตามสมาชิกที่เคยเข้าร่วมกิจกรรมค่าย พบว่ามีความเป็นผู้นำมีพัฒนาการที่ดีขึ้น ทั้งยังพบว่าพี่เลี้ยงพิเศษซึ่งคัดเลือกจากเยาวชนที่ผ่านกระบวนการเข้าค่ายและสมัครเข้ามาดูแลน้องๆ เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับน้องๆ องคมนตรีมอบรางวัลเนื่องในวันหม่อมงามจิตบูรฉัตรบุคคลสำคัญของโลกครั้งที่ สามสิบเจ็ด ที่หอประชุมกรมประชาสัมพันธ์พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีเป็นประธานมอบรางวัลหม่อมงามจิตบูรฉัตรบุคคลสำคัญของโลกครั้งที่ สามสิบเจ็ด จัดโดยมูลนิธิอนุสรณ์หม่อมงามจิตบูรฉัตรในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อส่งเสริมคนดีมีคุณธรรมอาชีพต่างๆทั่วประเทศที่ทำคุณประโยชน์เพื่อสังคมเสียสละในการปฏิบัติภารกิจต่างๆให้มีกำลังใจทำความดีเกิดความภาคภูมิใจและเป็นแบบอย่างแก่เพื่อนร่วมวิชาชีพนำไปสู่การพัฒนาเยาวชนของชาติร่วมสืบสานเจตนารมณ์ของหม่อมงามจิตบูรฉัตรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีบุคคลดีเด่นที่ได้รับการคัดเลือกแบ่งเป็นประเภทต่างๆรวม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ คนอาทิตำรวจจราจรพนักงานกวาดถนนพนักงานขับรถโดยสารประจำทางผู้ปฏิบัติงานด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยพลเมืองดีจิตอาสาดีเด่นผู้ปฏิบัติงานดีเด่นในเหตุการณ์แผ่นดินไหวตึกถล่มกรุงเทพมหานครหมู่บ้านหัตถกรรมดีเด่นและคนพิการดีเด่น โอกาสนี้องคมนตรีเยี่ยมชมผลิตภัณฑ์ของหมู่บ้านหัตถกรรมดีเด่นที่ได้รับรางวัลหม่อมงามจิตบูรฉัตรบุคคลสำคัญของโลกร้านค้าคนพิการสินค้าเกษตรแปรรูปของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เพื่อช่วยส่งเสริมการตลาดของสินค้าเกษตร หม่อมงามจิตบูรฉัตรในพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเปรมบูรฉัตรได้รับการยกย่องจากองค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโกให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในฐานะผู้มีผลงานดีเด่นด้านสังคมสงเคราะห์การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์การพัฒนาชุมชนและการศึกษาด้านวัฒนธรรมเนื่องด้วยได้ประกอบคุณงามความดีเป็นอเนกประการ จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ดิฉันชุติมาพึ่งความสุขสวัสดีค่ะ
กลับมาช่วงนี้ติดตามข่าวกีฬานะคะ โดยโปร